และสำหรับในต่างประเทศนะคะ หลายๆประเทศเริ่มที่จะผ่อนปรนมาตรการแล้วเหมือนกับประเทศไทยนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะในยุโรปอย่างเช่นอิตาลี สเปน และฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็น สาม ประเทศในยุโรปที่กำลังเผชิญสถานการณ์อย่างหนักหน่วง แต่ตัวเลขที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้รัฐบาลเดินหน้าการผ่อนปรนมาตรการต่างๆค่ะ อย่างเช่นอิตาลีในช่วงเวลานี้ก็เริ่มที่จะเห็นบรรยากาศผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้คนออกไปเดินเล่นกันได้บ้าง และก็เริ่มออกไปใช้ชีวิต ร้านรวงต่างๆก็เริ่มกลับมาเปิดให้บริการค่ะ ซึ่งอิตาลีถือว่าเป็นศูนย์กลางการระบาดประเทศแรกในยุโรปนะคะ ที่เจอสถานการณ์การระบาดอย่างหนักทีเดียว หลังจากประกาศปิดประเทศไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม และใช้มาตรการเข้มข้นห้ามผู้คนออกจากบ้านห้ามเดินทาง แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีจำนวนคนติดเชื้อ ถือว่าต่ำที่สุดตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และก็ได้เห็นช่วงเวลานี้รัฐบาลก็เริ่มเดินหน้าประกาศ ผ่อนปรนมาตรการอีกครั้งค่ะ ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อเมื่อวันอาทิตย์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ ต่างจากวันที่คนติดเชื้อมากที่สุดในวันเดียวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมมีคนติดเชื้อไม่ต่ำกว่า หกพัน คนค่ะ ซึ่งทำให้ขณะนี้คนในอิตาลีถ้าต้องการจะเดินทางต่างแคว้นสามารถเดินทางได้ แต่จะต้องมีใบรับรองนะคะ ขณะที่ ร้านรวงต่างๆ ก็สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ คนที่ต้องการออกกำลังกายกลางแจ้งไปออกกำลังกำลังกายได้ และต้องรักษาระยะห่าง คนไปร่วมงานศพได้สูงสุด สิบห้า คนค่ะ ก่อนหน้านี้อนุญาตให้ญาติพี่น้องไปร่วมงานศพได้ หนึ่ง คน และต้องมีนักบวชอีกหนึ่งท่าน ช่วงนี้ไปร้านขายของร้านขายจักรยานสกูตเตอร์ได้ เพราะว่ารัฐบาลต้องการที่จะลดภาระการใช้ระบบรถโดยสารสาธารณะ คนงานในภาคอุตสาหกรรมประมาณ สี่ล้านห้าแสน คนกลับไปทำงานได้ แต่ก็ยังมีคำเตือนนายกรัฐมนตรีอิตาลีระบุว่าอย่าสบายกันมากเกินไป เพราะว่าจะต้องอยู่กับไวรัสแบบมีความรับผิดชอบด้วยค่ะ ที่สเปนขณะนี้ก็เริ่มผ่อนปรนมาตรการนะคะ เมื่อวานนี้ยอดผู้เสียทั้งยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ถือว่าเป็นช่วงที่ต่ำที่สุดหลังจากที่สเปนก็ประกาศปิดประเทศในเวลาไล่เลี่ยกับประเทศอิตาลีนะคะ ขณะนี้ก็ได้เห็นคนออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านมากยิ่งขึ้น ร้านอาหารเริ่มเปิดให้บริการได้ แต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้รับประทานภายในร้าน เพียงแต่ว่านำรถไปรับอาหารที่สั่งไว้จากหน้าร้านได้จากแต่ก่อนจะต้องให้มีบริการส่งไปถึงบ้านเท่านั้นนะคะสำหรับสเปน และขณะนี้รัฐบาลเริ่มอนุญาตให้จับกลุ่มกันได้ไม่เกิน สิบ คน ร้านต่างๆสามารถที่จะรับลูกค้าได้ไม่เกิน สาม สิบเปอร์เซ็นต์ จากความจุเดิมที่รับได้ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เริ่มผ่อนปรนอีกหนึ่งประเทศก็คือฝรั่งเศสนะคะได้เห็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่รัฐบาลผ่อนปรนมาตรการ เมื่อวานนี้คนเสียชีวิตต่ำที่สุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ต่ำที่สุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ หลังจากที่ปิดประเทศมาครบ เจ็ด สัปดาห์ แต่ฝรั่งเศสยังไม่เปิดโรงเรียนนะคะ คาดว่าจะเปิดได้ สิบเอ็ด พฤษภาคม และสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทางในระยะใกล้ๆ เดินทางได้ในรัศมีไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ ขณะที่พนักงานส่วนใหญ่ของห้างร้านบริษัทต่างๆ ยังต้องทำงานที่บ้านไปจนถึงช่วงฤดูร้อน